ฮึบมาพม่าก็เข้าป่าพม่าหน่อย มันเป็นพื้นที่นะครับ ที่เราก็รู้กันอยู่ว่าเขามีเหตุการณ์ไม่สงบนะ
มาดูกันต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับผม
หนึ่งรวย
ไม่ไม่กี่บาทอะ
อ๋อไม่ถึงรวยเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงน่าจะถึงยี่สิบไหม ไม่น่า
ร้อนๆต้องอันนี้ครับผมตรงยอดเขาตรงนี้
โอ้ ขนาดนั้นเลยดิ
สามสิบบาทก็ต้องยอม
แต่ใกล้เคียงใกล้เคียงก็พอมา
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเจดีย์ตรงยอดเขาตรงนี้นะครับนะที่เห็นขาวๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เขาให้ชื่อว่า หุบเขาชายแท้เพราะว่า เจดีย์นะครับชั้นบนสุดนั้นผู้ชายจะขึ้นได้อย่างเดียวนะครับผู้หญิงจะขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นให้ดูความสวยงามกัน นี่ครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปยอดเขานะครับ ก็น่าจะชันอยู่เหมือนกันแต่ไม่น่าจะเท่าไหร่ แต่ก็เดินเดินไหมครับไหนๆก็ว่างแล้วตอนนี้ก็เดินเล่นไปให้เต็มที่แนะนำนะครับถ้าใครมาก็ แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับมาถึงให้เช้าที่สุดนะ เพราะว่าลานกลางเต็นท์เนี่ย ถ้ามาสายอาจจะเต็มนะครับอาจจะได้ทำเลไม่ดีแบบ มุมไม่สวยอะไรเงี้ย ก็จะได้ออกมาโซนรอบนอกอะไรเงี้ยครับมันก็จะ วิวไม่ดี <laughs> เดินไปหอบไป ผมเดินขึ้นก่อนแล้วกันเพราะว่า น่าจะไกลอยู่ เดินไปพูดไปมันจะหอบนะ โอเคผมเดินก่อนครับ นี่นะครับป้ายแปลไม่ออก ทางนี้เขาเขียนว่าบริเวณนี้ห้ามขี้ห้ามเยี่ยว ข้างล่างมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้ามผู้หญิงลงไป แต่เราเป็นผู้ชาย ด้วยความซนของผมผมก็จะลงไป อยากเห็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหม ไม่รู้มันอยู่ลึกหรือเปล่านะ ผมจะลองไปดู โซนอีกแล้วโซโล่อีกแล้ว โอ้เย็นสบายมากนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีคนเดินนะครับทางผมเดินคนเดียว เพราะเขาขึ้นไปข้างบนกันหมด ฮึบมาพม่าก็เข้าป่าพม่าหน่อย จำทางก่อนนะครับ ต้องจำทางด้วยนะ ไม่ใช่เดินลงอย่างเดียวแล้วจำทางไม่ได้นี่เรียบร้อยนะ
เมื่อผมเดินลงมาสักพักนะครับ ก็นึกได้ว่าผมเคยไปอ่านเจอคำเตือนนะ ว่าห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ เพราะว่าจะมีกับระเบิดนะครับ วางอยู่บริเวณนี้เพราะเป็นสนามรบด้วยนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เอ้ย เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
เดินลงไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเราไม่รู้ทางนะ เราลงมาประมาณหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นเขตห่วงห้ามของเขานะครับ แล้วก็ผมดูแล้วน่าจะยังไม่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ น่าจะต้องเดินลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เท่าที่คิดน่าจะเป็นลำธารนะครับ เนี่ยนะเราเดินกลับดีกว่า เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นะครับ ที่เราก็รู้กันอยู่ว่าเขามีเหตุการณ์ไม่สงบนะ ฉะนั้นอย่าเดินไปตรงไหนที่นอกเขตไกลๆนะ อันนี้จริงที่ผมลงมาก็ไม่ควรเหมือนกันแหละ แต่ด้วยความสนของผมก็สักนิดนึงแล้วกัน กะว่าเผื่อแบบเออลงมาแล้วเจอไม่ไกลอะไรอย่างนี้ ก็จะได้เห็นอะไรอย่างนี้จะได้พา เผื่อเจอได้พาเพื่อนๆมาดู <laughs> แต่ว่าไม่เจอ เพราะว่าน่าจะอยู่ลึกนะครับ งั้นเรากลับขึ้นไปก่อนดีกว่านะผมก็เดินเล่นลงมาเรื่อยๆนะ มารู้ตัวอีกทีก็เดินมาถึงจุดที่ลงรถแล้วนะครับ ที่วัดนะครับ ที่วัดก็จะมีคนนอนอยู่นะครับ แบบว่านักท่องเที่ยวนะครับ มาพักผ่อนนะครับ ก็พักผ่อนก่อน สบาย เดินขึ้นเดินลง เท่ากับเดินขึ้นเดินลงรอบนึงแล้ว <laughs> เดินไปเดินกลับรอบนึงแหละ เดี๋ยวเดินไปอีกรอบนึงกลับไปกลับสองรอบสบาย วอร์ม ถือว่าเป็นการวอร์มร่างกาย น้ำแบบโอสคูลนะ ใครมาก็ต้องทำใจนะครับ ปวดอะไรก็ต้องลงมาเข้าที่นี่นะ <laughs> เอาเรื่อง ตอนนี้ผมเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ตอนเดินขึ้นเดินลงอ่ะไม่เป็นไรสบาย แต่ทีเนี้ยผมแบบเออไหนๆลงมาแล้ว ลองเข้าห้องน้ำแบบไปนั่งแบบนั่งนั่งดูเผื่อปวดอะไรเงี้ย ก็นั่งไปเล่นมือถือไปเรื่อยครับ นานมั้งรู้สึกโอ้โหเขาจะลุกทีเหมือนแบบกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ ด้านหลังหัวเข่าอ่ะ มันเอ็นน่าจะเป็นที่เอ็นครับ เอ็นมันเหมือนมันตึงอยู่นะไม่รู้ตอนลุกหรือแบบมันปวดกึ๊บนะครับ แต่อย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวสักพักก็น่าจะจะน่าจะหายนะครับ น่าจะคลาย มันน่าจะตึงเพราะว่าเรานั่งยองๆนานไปหน่อยนี่ครับ เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็เดินต่อ ก็ที่นี่นะครับ ถ้าใครปวดท้องจะเข้าห้องน้ำนะครับ คุณต้องเดินจากจุดกลางเต็นท์ลงมาเข้านะ ก็จะเหนื่อยหน่อยไกลหน่อยประมาณโลห้า แต่ว่ามันก็จะเป็นทางชันด้วยนะครับ ผสมกันไปก็ <laughs> นั่นแหละ ใครลงมาครั้งนึงก็ทำให้คุ้มทำให้หมดนะ ไม่งั้นเดินกลับขึ้นไปอีก แล้วก็ตอนแรกผมจะเดินขึ้นเจดีย์เลยใช่ไหมครับ แต่ดูแล้วเขาบอกว่าตอนเย็นมันจะสวยกว่านะครับ พระอาทิตย์ตกมี เมฆมีอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้ขึ้นไปก็จะเป็น อ่า เป็นวิวเดียวกับที่เราลงไปถ่ายมาเมื่อกี้แหละครับ แต่แค่ว่าถ่ายจากมุมสูงกว่า นะ เดินกลับแคมป์ก่อน ถ้าเรามาช้านะครับ เราก็ต้องตั้งเต็นท์ตั้งแต่ชั้นนี้ไปนะครับ ก็คือชั้นก่อนถึงเจดีย์เล็กตรงนี้นะ นี่ดูดูบรรยากาศด้านหลังผมครับ โอ้โห ลงมานี่ขิดเลย สูงมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะครับ ด้วยตาตัวเองนะ ในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเห็นด้วยตาตัวเองนี่คือแบบ โห แน่นอนครับ อย่างสวย นะครับ แล้วก็จุดที่ตั้งแคมป์ก็จะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ อ่า
และในขณะที่ผมกำลังจะไปพักที่เต็นท์นะครับ ก็ได้ดูข้อความในมือถือนะครับ เพื่อนๆที่มาร่วมทริปด้วยกันนะครับ ชวนผมเดินขึ้นเจดีย์โอ้โห แล้วผมเพิ่งเดินกลับขึ้นมา นี่ผมต้องเดินลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วเหรอครับเนี่ยอ้าวผมลืมบอกนะครับ ที่มุลาอิเนี่ยมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ บางจุดบางพื้นที่นะครับ ต้องหาสัญญาณกันเอาเองนะ
นี่ครับ โอ้โห ก็เป็นร้านขายของนะครับของที่นี่นะครับ มีข้าวหลามขายนะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ มีกาแฟนั่งให้กิน แล้วขนมก็จะเป็น ของพม่านะครับ อ่า ใครไม่เคยลองต้องลองนะ นี่ครับ เขาทาแป้งนาคากันนะ แก้ฝ้านะครับ แก้ฝ้านะ อืม ไกด์พม่าแนะนำหน่อยครับ พระอะไร
พระพุทธรูปค่ะ
<laughs> จบเลย โห นี่ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับ สวยมาก ตอนนี้เราถึงจะถึงเจดีย์ชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ บรรยากาศสวยมาก ผู้หญิงจะขึ้นไปได้แค่ชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นถัดไปก็ ขึ้นไม่ได้ ผู้ชายขึ้นได้อย่างเดียว นี่นะครับก็จะเป็นชั้นที่ผู้หญิงขึ้นได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือที่ผู้หญิงขึ้นไปได้ แต่ถ้าข้างบนนู้นขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ผู้ชายขึ้นได้เท่านั้น ผู้หญิงจะขึ้นได้ถึงแค่จุดนี้ นี่ครับ ของผู้ชายจะต้องเดินขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ จะถึงยอดแล้ว เราขึ้นไปถ่ายยอดบนดีกว่า จุดตั้งเต็นท์กันนะครับ ที่เราตั้งกันตั้งตรงนู้น ผมว่าพม่านี่ป่าเยอะมากเลยครับ พื้นที่ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนกันดีกว่า นี่นะครับ ของผู้ชาย ชายแท้ต้องเดินขึ้นไป <laughs> ผมว่ามุลาอิเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบภูเขานะครับ อยากเห็นภูเขาสวยๆแบบตระการตาอะไรเงี้ย ที่แบบเห็นมีทั้งสันเขา มีทั้งแบบ มีทุกอย่างนะครับ ที่ภูเขาสวยๆที่เขามีกันนะ ที่เขาไปเดินกันก็คือที่เนี่ย น่าจะมีครบนะครับ ในเรื่องของวิวนะ เดินก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ที่นี่เพราะว่าอากาศเย็นนะ เย็นสบายกำลังดีเลย เราก็จะได้แบบ มันทำให้เราเดินไม่เหนื่อย เราไปเดินร้อนๆแล้วแบบโอ้โหชันๆด้วยนะ ไม่ไหวนะ แต่นี่แบบอากาศดีมาก แฮปปี้ มาเดินไม่ถึงยอดก่อนนี่นะครับ เราก็ถึงแล้ว กับเจดีย์ด้านบน ความสูง สองพันยี่สิบสอง เมตรมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนั้นนะ แต่เราไหว้สักนิดนึงนะครับผมตรงนี้อย่างโหด ไม่มีนี่กันนะครับ โอ้โห เอาเรื่องเลยทีเดียวตรงนี้ อ๋อ แต่ลงไปได้นะครับ เห็นไหมมีพี่เขาลงไปกันแล้ว หินเป็นสีทองด้วย อ้าว ไหนครับ เราลงไปดีกว่า นี่ครับมีหินทองคำด้วย ผมไม่รู้ว่าหมายความอะไรนะครับ แต่ว่ามีหินแปะทองเปลวไว้ด้วยนะครับ โห โห ถ่ายเท่เลยตรงนั้น <laughs> สูงจนเสียวเลยนะครับ ดูจุดที่ยืน โอ้โห นี่คือตั้งหงายหลังมานี่ งานเลยนะ เดี๋ยวเปิดตาไปดู โอ้โห สวยมากๆครับ ผมบอกเลยว่า สวยจริงๆ ถ้าใครกลัวความสูงอาจจะขาสั่นหน่อยนะ แต่สวยเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของผมนะครับ กับการได้นั่งมองเมฆนะครับ ค่อยๆลอยผ่านไปในธรรมชาตินะครับ มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย อยากจะอยู่ตรงนี้เป็นนานๆ ถ้าให้ผมนั่งทั้งวันนี้ผมก็นั่งได้นะครับ ผมก็นั่งมองไปเรื่อยๆนะครับ รับบรรยากาศ อากาศดีๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามีความสุขแน่นอนนะครับ ถ้าใครได้มานะ ลองมานั่งแบบผมดูนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะนั่งเพลินอย่าหลับระวังตกเขาด้วยนะครับ ตกไปนี่ขิดแน่นอนนะ แล้วเราก็ได้เวลาเดินลงจากเขานะครับ กลับไปที่เต็นท์นะ ถ้าใครกลัวแดดตอนเที่ยงนะ ช่วงเย็นเนี้ยยังไงก็ต้องไปถ่ายรูปให้ได้ครับ เพราะว่าแสงสวยมากๆนะครับ และบรรยากาศแบบนี้นะ ถ้ามีคนที่เรารู้สึกดีนั่งอยู่ข้างๆนะ ผมบอกเลยว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับ
ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ากับการมานะครับ ก็ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันลำบากอย่างเดียวก็คือการนั่งรถอย่างที่พูดไปหลายๆครั้งนะ เพราะว่า มันกระแทก ว่ามันขรุขระมากครับ แล้วก็นั่งนานมากอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้า เราอดทนหน่อยก็จะได้พบกับสิ่งสวยงามแบบนี้นะครับ นี่นี่คนกำลังถ่ายรูปกันเต็มเลย ดูดิ โอ้โห นี่คือบรรยากาศหน้าเต็นท์ผมนะครับ
ผมรับรองว่าถ้าใครชอบเขาชอบฟีลแบบนี้นะ คุณได้เต็มๆแน่เลยครับ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับ เขาจะทำกับข้าวกินกันนะ เดี๋ยวเราก็ไปลองกินกันดูว่า จะอร่อยไหม แล้วก็จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกัน
ผัดผักเคลือบซอสเกาหลีโรยงา แล้วก็ใส่เอ่อ
อ๋อ นู้น
อะไรนะเห็ดหอม แล้วก็ใส่เอ่อเต้าหู้เกาหลี ส่วนจานที่สองเป็น
จ้ะ
ทอดมันหัวปลี ใส่เอ่อแครอท
น่า
แล้วก็ใส่พริกแกงตำเอง
จ้ะต้องแจ้งสรรพคุณด้วยนะ
ดี
เรียกนมจ้ะ
สามเป็นยำ
อย่าช็อตอย่าช็อต
ยำ
ยำโปรตีนเกษตร
อืม
อันนี้ก็คือจะต่อไปเอ่ออันนั้นเป็นเหมือนคล้ายๆต้มจับฉ่ายแต่ไม่ใช่ต้มจับฉ่าย เป็นต้มบักกุเต
อืม
ของทางใต้กลิ่นจะออกเป็นบักกุเตเลยก็เอามาค่ะทำเอง
อืม ทำเองนะคะ
ครับ enjoy eating
หลังจากที่กินอิ่มนะครับ ก็ต้องเข้ามานอนพักในเต็นท์นะ เพื่อเอาแรง เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ ในช่วงเช้านะครับ ในทริปที่มากันนะครับ ในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ย เขานัดถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังติดกับการที่เดินทางคนเดียวบ่อยๆ ใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ ก็เลยแยกออกมาเดินสำรวจไปทั่ว สงสัยคงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักนิดครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ยามเช้าของที่นี่นะครับ แล้วก็แสงเช้าสวยมากๆนะครับ มันแบบโอ้โหอ่อนๆมา ดงหญ้านะครับ
ตอนนี้กำลังเดินลงแล้วนะครับ ก็ จบแล้วกับทริปมุลาอิ วันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อน เดินลงข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวไงก็ ถ้าเจออะไรสวยๆระหว่างเดินลงก็จะถ่ายไว้ให้นะ แต่น่าจะเห็นกันหมดแล้ว ตอนนี้อากาศเย็นมากครับข้างบน นี่ครับหมอกเพียบ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างอีกทีว่าจะไปไหนกันต่อ ไปเดินลงมา เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับกันไปที่รถนะครับ นี่ อยู่กับพี่เจ พี่เจเดินนำหน้าอยู่นะ นี่ครับ ดูแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ท้อแท้นะ แบบว่า แบบไม่อยากทำอะไรคิดว่าเราไม่ไหวนะครับ ดูพี่เจเป็นตัวอย่างนะ
สู้ครับ
<laughs> ต้องสู้ครับ พี่เจคือ เคยอัมพาตไปครึ่งซีกเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะ เนี่ยพอตอนนี้พี่เขากลับมาเดินได้นะครับ เริ่มวิ่งได้อะไรเงี้ย เขาอาจจะมีเหนื่อยบ้างตามศักยภาพนะครับ เพราะว่าเขาก็อยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นตัวนะ แต่ผมว่าดีเลยครับ สำหรับใครที่ท้อแท้ก็ให้ดูไว้เป็นตัวอย่าง ว่ายังไงคุณทำได้แน่นอน
ทำได้ครับ
นี่ จากครึ่งซีกนี่มาขึ้นมุลาอิแล้ว ไม่ธรรมดา ไป เดี๋ยวเราเดินไปที่รถกันดีกว่า
พี่เจสู้สู้
ในระหว่างทางที่เดินลงมานะครับ heart rate พี่เจนะครับไม่คงที่ซึ่งมันเป็นอันตรายนะครับ ผมเลยขออาสาแบกเป้ให้พี่เจนะครับ เพื่อพี่เจจะได้เดินได้ง่ายขึ้นนะครับ และเราก็ต้องทำเวลาด้วยครับ เพราะว่าเพื่อนๆรอเราอยู่ หลังจากมีความสุขขึ้นสวรรค์มาแล้วนะครับ ก็ต้องมารับกรรมกันต่อนะครับ กับการนั่งรถลงไปนี่ โอ้โห เหมือนเดิมครับ ทรมานเหมือนเดิม แต่น้อยกว่าขาขึ้นหน่อยนะ
น้ำได้เหรอ กินช้านะ
บาย
บายบาย แล้วจะไปไหน
นี่ก็เรากำลังจะถึงจุดที่ต้องข้ามน้ำกลับนะครับ ตอนนี้ถึงจุดที่เราต้องข้ามน้ำนะครับ ก็รถรอข้ามกันอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะมีรถติดหรือเปล่า ต้องรถไม่คันนี้จะติดกลางน้ำนะฮะ นี่ครับ กำลังจะข้ามน้ำแล้วนะ นี่ครับโคตรโคตรเลียว
บอกมือแม่สาวน้อย เด็กพวกเราสู้แล้ว แค่นะ เจอนะ
เดินทางโคตรโอ้โห เอาเลย
แม่น้ำคงค่ะ
ระวังน้ำเข้าหลังระวังน้ำเข้าหลังเปียกนะ ระวังตูดเปียกระวังตูดเปียก
มันเป็นเรือค่ะตอนนี้
แรงเหลือเกิน
ถ่ายไม่ได้เหรอคันยังไม่ลง
กระเด็นเลยอะเมื่อกี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจังหวัดตากแล้วนะ นี่ครับ <laughs> รูที่เราข้ามมาคือรูนี้นะดูดิ คือถ้าคนไม่รู้ทางไม่ได้คนพื้นที่ก็คือน่าจะมาไม่ถูกนะ
นี่ครับเขาเรียกตลาดมูเซอร์นะครับจังหวัดตาก ก็จะมีของขาย เยอะๆอยู่ ก็มีพวกผลไม้พวกอะไรอย่างนี้ขายนะครับ แล้วก็ ลองเดินดูว่าเราจะกินอะไรนะ ผลไม้น่ากินเยอะมาก นี่เจก็เดินอยู่นะ <laughs> ของกินเยอะมากเลยนะครับ ผมหลับมาในรถ นี่เลือกอยู่ว่าจะกินอะไรดี เดี๋ยวเราเดินดูกันนะครับ ของน่ากินเพียบเลย เฟรรี่เดินหารถดีๆ
เออ หรือว่าพี่จะไปพร้อมกันดีวะ
ไม่รู้ผมเดินเล่นก่อน <laughs> นี่ห้องน้ำนี่
จะปวดฉี่ ไปฉี่
นี่ครับ หาพี่เจซัดอะไรไปพี่
ฮะ
ซัดอะไรไปฝาก
พี่เอาบัวหิมะ
บัวหิมะนี่ถ้าเราเรียกบ้านเราคือมังแก้วนะ
แต่อยากกินไอ้เนี่ย อยากกินเห็ดเผาะ
ก็มีด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่หน้าตอนนี้ไม่ใช่หน้ามันไง
อ๋อ ไม่รู้ไม่เคยลองเลย
และแล้วทริปนี้ก็จบลงนะครับ ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ ที่ผมได้ใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่ที่เพิ่งได้รู้จัก แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกผูกพันนะ ในขณะตอนที่ผมกลับมาตอนนี้เนี่ย ผมก็ยังคิดถึงการเดินทางที่ได้ร่วมเดินทางกับเพื่อนๆกลุ่มนี้อยู่นะครับ ผมจะเก็บความประทับใจนี้ไว้ในความทรงจำเลยครับ แล้วถ้ามีโอกาสเราไปเจอกันอีกในทริปหน้านะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย